สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้เรามาดูทุเรียนอายุประมาณ 7-8 ปีต้นนี้นะครับ ก็พันหมอนทองนะครับที่เราปลูกไว้นะ อยู่ในสวนไร่อาณาจักรอยู่นะครับต้นนี้ก็ประมาณติดลูกประมาณ10กว่าลูกนะครับ ปีต่อไปอาจจะดกกว่านี้นะครับ ว่าเพราะว่าต้นอายุมันได้แล้วนะครับต้นมันโตแล้วนะครับ เราจะมาปีนดูลูกปีนดูหน่วยกันเลยเนาะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ เราจะตัดได้รอบตัดส่งออนไลน์ไว้ๆนี้นะครับใกล้จะแก่เต็ดจัดเต็มที่เนาะ
นี่นะครับ
เราก็พยายาม ขัดทุเรียนที่ดีๆนะครับ ทุเรียนที่อร่อยนะครับ ในบ้านหนองตะลุมปุกนะครับ
นี่มาดูกิ่ง
ทุเรียนดงดินแดงนะครับ เราก็ปลูกเองนะครับ ขายเองนะครับ
มีหลายไซส์
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางคนไหนนะครับ เรามีเพจส่งมีลูกค้านะครับ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่ด่านเกวียนนะครับ ขายนะครับ ใครจะสั่งก็ไว้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดส่งให้นะ มาดูลูกนี้กันเลยนะครับ ลูกนี้ก็อยู่ปลายๆกิ่งมันตัดยากหน่อยนึงนะครับ ลูกนี้ เราก็ ดูลูกนี้ลูกใหญ่นะครับ อยู่ปลายกิ่งนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปเรียวไว้นี่นะเดี๋ยวเราจะทำสวน วิธีทำสวนออร์แกนิกนะครับ ดูทุเรียนต่างสายพันธุ์ด้วยรอๆนะครับ โอเคครับ